สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Nation U Entertainment นะคะดิฉันป๊อปค่ะ
ดิฉันนัทค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมีข่าวร้อนนะคะที่เป็นกระแสนิยมมาก จะเป็นข่าวอะไรไปไม่ได้นะคะสำหรับข่าวดีเจแมนนะคะ เห็นขึ้น103 ไลฟ์ FM ค่ะ ที่เพิ่งจะถูกนักข่าวถามไปว่า มีข่าวกับลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยาม งานนี้นะคะ เราก็ต้องไปถามค่ะว่าเป็นข่าวนั้นจริงหรือเปล่า นะคะหนุ่มแมนภัทรพล มินทขินหรือว่าแมน AF4 ค่ะ ที่มาเอาดีทางด้านดีเจนะคะ ตกเป็นข่าวกับ ลูกทุ่งสาวใบเตยนุ่งสั้นนะคะ ซึ่ง พอเจอตัว ของหนุ่มแมนนะคะ เราก็ให้ไปสัมภาษณ์ค่ะ แต่หนุ่มแมนนั้นดูตกใจมากค่ะ และปฏิเสธว่าแมนบอกว่าใบเตยไปหาจริงค่ะ แต่แค่ไปหาแค่ครั้งเดียวนะคะ เอาขนมมาฝากค่ะ ส่วนความสัมพันธ์นะคะ ก็เริ่มจาก การพูดคุยทางอินสตาแกรมค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ หนุ่มแมนนี่ก็หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับหนุ่มวีวีรภาพนะคะ ซึ่ง ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมสาวใบเตยนั้นถึงปลื้มนักปลื้มหนาตามไปถึงที่สถานีวิทยุนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าข่าวทั้งสองคนนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ <coughs> สำหรับอีกประเด็นข่าวร้อนนะคะ ที่ตอนนี้สาดโคลนใส่กันผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ อีกคู่สำหรับอดีตคนเคยรักของคุณโบชยดากับคุณเพชรกรุณพลค่ะ ซึ่งแม้ว่าทั้งคู่จะรีบลบข้อความที่ไม่ทันความโวของล่าสุดของโบชยดาไปแล้วนะคะ แต่ก็ได้ออกงานเปิดใจถึงเรื่องนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไม่สวยนะคะสำหรับอดีตคนเคยรักคุณเพชรกรุณพลกับคุณโบชยดา เหตุเกิดจากที่นักแสดงหนุ่มชายนะคะ ได้ไปออกรายการ Take Me Out ค่ะ แล้วดันไปพูดออกอากาศว่าตนได้ถูกฝ่ายสาวทิ้งไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนทำให้คุณโบชยดาไม่พอใจ เกิดประเด็นไม่พอใจมาเลยทำเอา แล้วพูดว่าใครเป็นคนฝ่ายทิ้งก่อนนะคะ แล้วทำเอาคุณเพชรกรุณพลฉุนขาดไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ขู่คุณโบชยดาว่า แคปหน้าจอข้อความที่เคยพูดกันไว้ว่าจะให้เอาออกมาแฉไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็ได้เจอคุณโบชยดา ซึ่งได้มาออกงานครบรอบ 8 ปีร้านคาเฟ่ชิลลี่นะคะ ก็เลยขอถามให้หายข้องใจค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ขอพูดถึงอีกต่อไปนะคะ ส่วนในกรณีที่คุณโบชยาดานะคะ ได้ควงแฟนใหม่หนุ่มแบงค์กฤชพลเสวตนันท์นะคะ และลูกชายน้องอาชิร่วมทริปออกกับอดีตสามีเก่านะคะ ไปเที่ยวที่อเมริกาค่ะ แล้วก็ฝ่ายสามีเก่าก็ได้ควงแฟนสาวคนใหม่คุณนาตาลีไปด้วยนะคะ เป็นภาพที่เซอร์ไพรส์ที่หลาย ๆ คนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ว่าบอกว่าคุณโบชยดาและคุณเพชรกรุณพลเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี้ ก็ได้สามารถทำเพื่อลูกค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะ รายการก็หมดเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ